สวัสดีค่ะ TocaWorldCute Thai เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ไม่ได้ลงคลิปซะนาน ยังจำกันได้อยู่หรือเปล่า วันนี้ก็เลยจะมาเอาใจน้องๆค่ะ น้องๆหลายคนอยากให้ทำคลิปทำสลาม แต่ว่าในเกม Toca Life World ทำสลามขึ้นมาไม่ได้นะคะ แต่ว่ามีสลามเยอะแยะเลยค่ะอยู่ในเกม วันนี้นะคะพี่จะพาน้องๆไปตามหาสลามที่มีอยู่ในเกมค่ะ แล้วก็เคล็ดลับที่จะทำให้ได้สลามเยอะแยะแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่นี้นะคะ วันนี้เราจะมาทำสลามช็อป มาลุ้นกันสิว่าร้านสลามของพี่จะสวยหรือเปล่า ก่อนอื่นเลยนะคะ น้องๆจะต้องมีสถานที่ที่อยู่ในปอมปอมพีค นั่นก็คือ Mountain Cabin ค่ะ และอีกหนึ่งสถานที่นะคะ สกีรีสอร์ทค่ะ ในสกีรีสอร์ทมีกิจกรรมให้เล่นเยอะแยะเลยค่ะ น้องๆกดซื้อเลยนะคะ คุ้มมาก เอาละค่ะ เรามาดูสถานที่แรกกันนะคะ ใน Mountain Cabin ให้น้องๆเลื่อนไปทางขวามือ สลามอยู่ในลิ้นชักในห้องนอนค่ะ ว้าว ได้สลามสองอัน สีชมพูกับสีรุ้ง น่ารักมากเลย บีบบีบเปลี่ยนรูปร่างได้ด้วยนะ อีกสถานที่หนึ่งนะคะ สกีรีสอร์ท เลื่อนมาทางซ้ายนะคะ นี่ไงสลามสีเขียว น่ารักอีกแล้ว ทีนี้เราก็ได้สลามครบสามสีแล้วนะคะ สีชมพู สีรุ้ง สีเขียว ต่อไปก็เป็นเคล็ดที่ไม่ลับของการที่จะได้สลามเยอะแยะแบบนี้ น้องๆจะต้องมี Character Creator ก่อนนะคะ ถ้าน้องๆกดซื้อ Character Creator ก็จะได้ prop เสื้อผ้าเยอะแยะเลยค่ะ แถมยังได้ตัวละครเพิ่มเป็น สามสิบ ตัว คุ้มมากๆ อันนี้ก็ซื้อเลยค่ะ พอน้องๆซื้อ Character Creator แล้วให้ไปที่เพิ่มตัวละครนะคะ กดปุ่มตรงนี้ แล้วก็รูปสลามตรงนี้ค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลย นี่เอาสลามแปะหน้าน้องไว้ แล้วก็ทำแบบนี้ทุกตัวเลยนะคะ นี่มีสลามแปะหน้าน้องทุกตัวแล้ว เอาละค่ะต่อไปเรามาทำ slime shop กันดีกว่า ร้านสลามที่พี่จะทำนะคะ พี่เลือกใช้บ้านเป็นบ้านนีออนเรนโบว์ค่ะ นี่เป็นของที่พี่รวบรวมมาจากสถานที่ต่างๆใน Toca Life World นะคะ ธีมร้านของเราจะเป็นโทนสีชมพูฟ้า เคาน์เตอร์สีชมพู เก้าอี้สีฟ้าก็แล้วกัน ขอแขวนรูปสักสองรูปนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนขายสลามค่ะ ค่อยๆเอาชั้นมาเรียง อันนี้พี่จะเอาไว้แขวนถุงช้อปปิ้งค่ะ พอเราเรียงชั้นได้ตามที่เราต้องการแล้ว ทีนี้เรามาเรียงของขึ้นชั้นกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้พี่จะให้เป็นเคาน์เตอร์คิดเงินนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความอดทนสูงมากเลยค่ะ บนชั้นพี่ก็จะวางแมวนางกวักไว้ด้วยจะได้ขายดีๆเอารูปมาแขวนสักหน่อย ต่อไปก็เป็นโซนขายสลาม เอาถุงช้อปปิ้งมาแขวนไว้ ของพวกนี้พี่ก็จะสมมุติให้เป็นสลามนะคะ เพราะว่าเกม Toca Life World ไม่ปิดกั้นจินตนาการอยู่แล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย เคล็ดที่ไม่ลับ ให้น้องๆเอาตัวละครที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาสลามออกจากหน้าน้องมาแบบนี้ เห็นไหมได้เยอะแยะเลย ขอปั้นๆให้เป็นรูปเป็นร่างหน่อยนะคะ จะได้เอาไปวางบนชั้นได้สวยๆค่อยๆเรียงสลามไว้บนชั้นเลยค่ะเสร็จไปแล้วค่ะสองโซน เป็นยังไงคะ พอไหวหรือเปล่าเนี่ย ครั้งนี้ไม่รกแล้วนะ เอ หรือว่ายังรกอยู่ น้องๆช่วยคอมเมนต์ทีค่ะ เสร็จแล้วก็โซนต่อไปค่ะ โซนนี้พี่จะให้เป็นโซนขายอุปกรณ์ทำสลามนะคะ เราก็เอาชั้นมาเรียงก่อนติดที่แขวนเอาไว้แขวนรูป รูปพวกนี้พี่ก็ไปถ่ายตรงตึกที่สร้างตัวละครค่ะ และนี่ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆที่พี่ไปรวบรวมมาจากในเกมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆเรียงขึ้นไปบนชั้นเลยค่ะ ก็จะมีกาว น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ โลชั่น สีน้ำยาล้างจาน ขวดสีทาเล็บก็สมมุติว่าเป็นขวดกลิตเตอร์แล้วกันนะคะ ส่วนชั้นนี้นะคะ ก็ให้เป็นถ้วยจาน เอาไว้ทำสลามค่ะ น้องๆต้องใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆเรียงไปทีละชิ้น และสุดท้ายนะคะ เอาต้นกระบองเพชรมาตกแต่งตรงหน้าต่างสักเล็กน้อย เท่านี้ก็เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ ร้านสลาม อุ๊ย มีลูกค้ามาพอดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ ซื้อเซ็ตทำสไลม์เอาไปทำสไลม์กับน้องที่บ้านดีกว่า ห่อของขวัญด้วย ห่อฟรีไม่คิดตังค์นะคะ และนี่ก็คือคลิปทั้งหมดในวันนี้นะคะ เป็นยังไงคะ น้องๆชอบไหมคะ ร้านสไลม์ Makeover ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ รอร้านสไลม์ภาคสองได้เลยค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย